สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดไข่ใส่ไก่เชียง และเดี๋ยวไปดูวิธีทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยค่ะ แครอทมันฝรั่งหั่นเต๋าหมดเลยค่ะ ทุกอย่างหั่นเต๋าเล็กหมดเลยค่ะ วันนี้พี่อานาเลือกหอมหัวแดงหัวใหญ่ค่ะ เพราะรสของเขาจะหวานกว่าค่ะ หั่นเต๋าหมดเลยนะคะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงหรือจะเป็นพริกหวานเขียวแดงหรือเหลืองด้วยก็ได้ค่ะ ไก่เชียงหั่นพอคำค่ะ จะใส่มากน้อยได้ตามชอบเลยค่ะ ไข่3ฟองนะคะ แยกไข่แดงค่ะ เพราะเราจะเอาไข่แดงมาคลุกกับข้าวก่อนค่ะ วิธีนี้จะทำให้ข้าวเหลืองสวยค่ะ ตีไข่แดงให้แตกให้เข้ากัน และเดี๋ยวเราเอามาคลุกกับข้าวก่อนค่ะ คลุกให้ทั่วเลยค่ะ ให้เป็นเหลืองทองสวยเลยค่ะ เสร็จแล้วเราไปผัดเลยค่ะ เทน้ำมันลงกระทะค่ะ ใส่หอมแดงลงเจียวให้หอมค่ะ ใส่ไก่เชียงลงเหลือไว้โรยหน้าหน่อยก็ได้ค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสน้ำตาลทราย หลังจากนั้นก็ให้ใส่ไข่ขาวได้เลยค่ะ ราดไข่ขาวลงเลยค่ะ ผัดให้ไข่สุกก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วไปตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ ฝากติดตามช่องอานา สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ